おー、すごいね。パパ偉いね。タバコやめただからね。うん。パパบอกว่าเลิกบุหรี่ได้แล้วครับ เลิกบุหรี่ได้แล้วครับ เพื่อสุขภาพ เอาปวดทายันหัวเออパパ偉いって言って。パパ偉い。ありがとう。ありがとう、カイト。うんうん。送って。パパやめないなら早い死ぬよ。うん。うん。うん。ด่าเลยด่าเลยด่าป๊าป๊าเลย ถ้าป๊าป๊าไม่เลิกบุหรี่ป๊าป๊าจะตายเร็วก่อนน้องไคโตนะอืม อืม ほら、怒っただよ、パパ。
うん。<laughs>
ねえ、わかる？パパやめないと早い死ぬだよ。
パパもやめただよ。
ああ、うん。うん。
うん、やめただよ。
<laughs> น้องไคโตสอน
そうだよ、やめただよ。
น้องไคโตสอนป๊าป๊า
うん、そうだよ。パパすごいんでしょ
อืม
う。うん。
อืม
うん、そうだよ、パパ。すごいだよ。
<laughs> น้องไคโตบ่น
すごいだよ。
บ่นให้ป๊าป๊านะคะ ว่าให้ป๊าป๊าเลิกบุหรี่ครับ อืม
ね。うん。
อืม
そう。うん。そうだよ、やめただよ。
やめた。
うん。
パパやめた。大丈夫です。
うん。
怒らないで。
ね。
大丈夫。
うん。
うん、大丈夫です。ほら、ขี่บนได้แล้วน้องไคโตบ่ธรรมดาเด้
です。大丈夫です。
大丈夫です。ほら、เบิ่งสายตา สายตามันเนย
大丈夫です。やめたですよ。
<laughs> 本当にパパ本当ですか？ほら、目見て、パパ。本当ですか？本当ですか？目でやったの。
パパ、本当だよ。
あららら。
パパは嘘つかないです。うん。
<laughs> なんていうか、パパ、テレビやったのね。
ハリセンボンのマス。
うん、うん。
指切った。
うん、約束กับパパで。
約束だよ。
約束って、เออน้องไคโตสัญญากับป๊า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 สัญญากับไคโตแล้ว
うん。うん。そう、約束ね。
อืม
うん。うん。
อืม
大丈夫ですよ。パパ約束守るだよ。
อืม อืม สัญญาเป็นสัญญาป๊าป๊าบอก สัญญาเป็นสัญญารักษาสัญญาครับ อืม รักษาสัญญาครับ
うん。
ป๊าป๊าบอกว่าให้ไปนอน น้องไม่ยอมนอน ถ้าไม่ยอมนอนก็ให้นอนตรงนี้แหละ ถ้างั้นน่ะ เพิ่งห่มผ้าห่มแล้วเพิ่นก็เหลียวหาแม่ ห่มผ้าแล้วก็มองหามาม่า มาม่าก็จีได้อ่ะ
いや、寝るときはもう、
มองเห็นแล้ว เห็นหมาม้าแล้ว
ね、
จีจ๊ะแล้วลูก
かけも。
อีนายอีนายบะอะจีจ๊ะอะอีนายอีนายบะ <laughs> อีนายอีนายบะอีนายอีนายบะจีจ๊ะแล้วลูก จีจ๊ะเอะมาม่าอยู่ตรงนี้ครับผม มาม่าอยู่ตรงนี้ครับผม อีนายอีนายบะเอาอีนายอีนายบะパパこの長いだよ、キスはね。さんか月間くらいだよ。
いいんだよ、このままだったら何でもないの。
うん、あ、ば、いないば。 <laughs> เอ๊ะมันแลบลิ้นปิ่นข้าง บักหมาหน่อยเอ้ยเนาะอีนายอีนายบะอะอะว่ามาคนจีได้เหรอแม่อยู่ตรงนี้ลูก อีนายอีนายบะจีจะเป็นเล่นจีจะเอะจีจะเอะใครโตบ่ง่วงนอนติลูก眠くないอะ眠くないไม่ง่วงเหรอลูกว่าโอ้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 ค่ะความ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 ซะนะすごいだよ。でも向こうはね、パパ柔らかいからそんなできない。うん。あんまりやらないだよ。足だけバシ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 。ปวดเออเจ้าพลังขนาดเลยน้องไข่โตหยอกผ้าห่ม <laughs> นี่บอกเขาเอิ้นผีผ้าห่มหยอกผ้าห่มเล่นน่ะอ่ะน้องไคโตะโอ้อืมมามาแต่อยู่เตะมามา มานอนอยู่โซฟานี่ลูกเออเออหยอกผ้าห่มเล่นน่ะ <laughs> ป้าปาง่วงป้าปาง่วงจะหลับกับไคโตะบ่นอะไรอันนี้หยุดเต้นเนาะไปเนมาโชไคโตะจุยจิจิไดโอจุยจิจุโกฮุนไดโอโอ้ยหยอกผีผ้าห่มเออเออเออเฮ้ยนะกรีดกรีดกรีดจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงว้า
はいはい。うん。
หยอกผ้าห่มเจ้าเล่นกับผู้ใด น้องไคโตะเล่นกับใครกรีดเสียงดัง โอ้ มันสิตดแตกล่ะลูก ฮะ 声出すのไคโตะおなら出るよ。 <laughs> เออกรีดเสียงดัง โอ้ เป็นแต่เป็นนักร้องดีแท้วะ โอ้
嬉しくてさ。
เป็นแต่เป็นนักร้องแท้วะไคโตะ
えっと、嬉しいだよ。
ไคโตะไปเป็นนักร้องมาลูกฮะ
嬉しいだよ。
もう喉乾いてるよ。เจ็บคอได้ลูก โอ้ย หนอ
うん。
มาหน่อยเอ้ยเนาะ เล่นผีผ้าห่มว่ะฮะ เจ้าดีใจอหย่างไคโตะ เมื่อไหร่เจ้าสินอน หึ
そうそうね。
ไปนอนแล้ว
うん。うん。
เฮ้ย
うん。
เฮ้ย ป๊าป๊าบังคับให้น้องไคโตะนอน น้องไคโตะไม่ยอมนอน
ね。今日もねんねしたまた明日遊びましょ
<laughs> ไม่ยอมนอน
う。わかった？
わからない。パパ、なんで僕と同じの顔ですか？って。なんでそっくりね。そっくりです。
ねんねです。
บ่น บ่นให้ป๊าป๊า
<laughs> ねんねだよ。
ป๊าป๊าบอกว่านอนนอนนอน
ねんねだよ。うん？ねじゃないの。ねんねです。
<laughs> 遊ばないです。
ね。うん。また明日。 <laughs> 何怒ってんだよ。
もう食ったら。
怒ったってしょうがないだろ。
น้องไคโตโมโหให้ป๊าป๊า
また、また明日だよ。
ทำไมไม่เล่นด้วย ไล่ไปนอนทำไม
また明日。また明日遊ぶでしょ。うん。 <laughs> また明日遊ぶでしょ。
ค่อยเล่นกันพรุ่งนี้ป๊าป๊าบอก
ね。怒ったってダメなの。うん。はいとお利口さんでしょ。
<laughs>
はいとお利口さんでしょ。
ไม่ยอมไปนอนปะตีนเหยียบหน้าป้าป่าโอ้ปะว่าตีนเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆ
パパ言ってること、パパ言ってることわかる？ねえ。うん。パパ言ってることわかるよね。うん。また明日。ね。僕はわかってるだよ、パパ。ね。顔足で蹴っちゃいけないってわかってるだよ。ね。
อืม
ね。 <laughs> そうだよ。